สวัสดีครับวันนี้ก็มากิน Swensen's ครับที่เป็นซื้อ 1 อันและอันที่ 2 ครับ จะเป็นจ่าย 1 บาทก็เป็นพวกรวมซันเดย์แหละ
1 บาท
คนเยอะมาก ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้ว คนยังไหลเรื่อยๆเลย คนเต็มร้านหมดเลย รอไอติมนานมากแต่ของด้วยสั่งอะไร
หอคอย
ขอคอย
ใช่
จะเป็นสภาพนี้นะ
เพราะว่าแก้วหมด ถ้วยหมดอ่ะเขาบอกว่าถ้วยมันหมดเขาก็เลยใส่แบบนี้ให้ คนเยอะเนาะ
ใช่ แรกเราก็จะมาถ่ายแบบหอคอยสูงๆเหมือนกับเด็กๆนี่ก็เหมือนกันครับ ของเราจะเป็นเมนูอะไร Rocky Road
ร็อกกี้โรร็อกกี้คลาวดี้ร็อกกี้โรด
Cloudy Rocky Road ก็เป็นถ้วยสูงกันแล้วถ้วยสูงหมดก็ใส่ถ้วยนี้มาให้เหมือนกันเสียใจว่าถ่ายสวยๆเหมือนกัน มันก็เป็น cloudy เนาะมันก็คือเป็นแบบ เนี่ยมาร์ชเมลโล่แล้วก็เป็นครีมขาวๆก็เป็น cloudy อ่ะ มันก็คือก้อนเมฆนั่นแหละ ไปกินกัน
จริงๆมันมีสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อะไรนะ white line บลูเบอรี่สามสถาบัน หอคอย คลาวดี้ร็อกกี้โรด อะไรอีก
จำได้เหรอ มี cookie and cream อะไรสักอย่าง
คุกกี้แอนด์ครีม
มันมีน่าจะเป็น10เมนูอ่ะ
ไม่ถึงนะ
ถึงดิ
มีเมนูใหม่ด้วยที่เป็นอะไรนะเปียกปูนอะกะทิเปียก
เป็นคุณก็ร่วมเหมือนกัน
อืมร่วมเหมือนกัน
คือมันแถวละ3อ่ะเขาว่าน่าจะ10เมนูได้อยู่นะ มันมี3แถวแถวละ3แล้วก็มี แอนอีกอันนึงอ่ะ
ตลกมากเลยเราขอทำการบ้านตอนถ่ายคลิปแล้วกันนะเพราะว่าเราอ่ะดูรูปมาแล้วแต่เราอ่ะจำไม่ได้ข้างหน้าเราก็ดูแล้วดูจนมึนไปหมดละ อุ๊ยไม่มีชื่อเมนูบอก <laughs> เขินจัง <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ใหม่
insert ให้กันเนาะง่ายกว่าไหม
เออ
เดี๋ยวถ่าย insert ให้แปะป้างเข้าไปนะ
เออแปะปังเนาะกินละ
หอคอยเธอ อย่างแรกที่กินอ๋อไม่กินเชอร์รี่ด้วย
ใช่เราไม่กินเชอร์รี่ไง
อ๋อนี่แหละ
อุ๊ยอุ๊ย
โปรดปรานของเราและเชอร์รี่2อันซึ่งมันจะหล่นพื้น
ค่าตัก
ไอ้ cloudy มันคืออะไรซอสที่เป็นสีขาวๆเมื่อกี้จะกินอะไรดิซอสขาวๆเป็น
ไหนอ่ะ ไม่
cloudy อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ด้วย
ของมันนะ
ของเธอเลือกไอติมใช่ไหม
ใช่เป็นแมคคาเดเมียกับ อะไรเบลนี่นะ
Midnight Brownie เหรอ
อ่าใช่
ส่วนฝั่งนี้ครับที่เป็น cloudy อ่ะ cloudy Rocky Road ไม่ เลือกไอติมอะไรเลยจำไม่ได้เหมือนกันมันคืออะไรบ้างนะ ใช้ Pocket 3ถ่ายก็ดีงี้แหละไม่สั่นด้วยแล้วก็ตามหน้าด้วย ช้อนเอาหยิบช้อน สิ่งแรกที่ต้องกิน เฮ้ อ๋อ ลืมมันแท็กหน้าอยู่ น่าจะกดโฟก showcase ไว้นะ ไม่ได้เปิดหรอ เดี๋ยวปิดก่อนนะเดี๋ยวถ่ายใหม่นะเดี๋ยวเปิด showcase ก่อนกลับมาแล้วนี่เปิด showcase แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ได้ นี่ใกล้ๆอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่เราโปรดปรานสุดในของ
หก
Swensen's มีเคลือบช็อกโกแลตด้วยอร่อย เอาเนี้ย นี่คือ Rocky Road ก็คือมันไม่โลก คือก้อนขาวๆคืออะไรมันคือก้อนขาวๆที่ว่ามันเป็นปุยเมฆอ่ะคือ cloudy อ่ะ
ความหวานหวาน
มันหวานๆมันน่าจะเป็น white choc คิดว่ามันคือ white choc นะแต่รสชาติมันก็แอบคล้ายเนี่ยไส้ขนมเบื้องก็คือเหมือนเมอแรงอ่ะเรียกเมอแรง ของอันนี้คืออะไรนี่ไหมสีคืออะไรคือช็อกโกแลตปกติป่ะ น่าเป็นช็อกโกแลตปกติ ส่วนรสนี้คืออะไร มีความวานิลาป่ะ
วานิลา
มันวานิลา สรุปแล้วอันนี้มันคือเป็น ช็อกโกแลตวานิลาแล้วก็ rocky road แล้วก็คือเป็น ไอติมช็อกโกแลตใส่ถั่ว rocky road แต่ที่เราชอบสุดคือ Rocket Heart ด้วยแต่ว่าเขาออกไปแล้วออกไปนานมากแล้วคงไม่กลับมาแล้วล่ะ Rocket Heart อ่ะน่าจะต้นทุนสูงมากๆว่าข้างในเป็น ช็อกโกแลตใช่ป่ะแล้วสอดไส้ด้วยตัว ช็อกโกแลตทัฟเฟิลอีกแล้วทัฟเฟิลเป็นช็อกโกแลตที่ เป็นก้อน นิ้วกลางด้วยไม่ขอโทษ เป็นก้อนกลมๆเนี่ยแล้วก็มีไส้อีกทีนึงอันนั้นน่าจะ cost สูงแหละเขาออกไปแล้ว
ทำไมไอติมเธอไม่ละลายเลย
ร้อนเหมือนกัน นะ เรามากินกันนะ โปรเนี้ย
หมด 15
หมดวันที่15ครับ ตั้งแต่11ถึง15 15เดือนนี้นะเดือนพฤศจิกาเหลืออีกประมาณ3วันนะครับ
แล้วเรา
กว่าเราจะลงอ่ะ
วันที่16
วันที่6ก็ได้เดี๋ยวพี่พยายามตัดลงคิดว่าน่าลงทันแหละไปแล้วบ๊ายบาย